กระทะค่ะ ราคาอยู่ที่ 270 กระทะอยู่ที่ราคา 270 นะคะ และหม้อก็อยู่ที่ 200 ค่ะ หม้อปานกลางเนาะ หม้อปานกลางอยู่ที่ 200 พอดีเราจำเป็น แต่เรายังไม่ซื้อหรอก แต่เรามาดูเนาะ ดู อันนี้ก็เนี่ยเป็นกระทะเหล็กนะพี่น้อง คนที่นี่ก็นิยมเพราะว่ามันประหยัดไฟค่ะ มันร้อนเร็วค่ะ กระทะเขาเรียกกระทะอะไรก็ไม่รู้นะ มันเป็นเหมือน มันไม่ใช่เหล็กแบบนั้นเนาะ มันเป็นกระทะแบบเขาเรียกอะไรไม่รู้ ดีมากอันนี้เวลาเราใช้อ่ะ มันร้อนเร็วและมันประหยัดแก๊สมาก อันเนี้ยคนที่นี่ก็ชอบนิยมใช้ที่บ้านมีอยู่ ที่บ้านมีอยู่ใช้อยู่ประจำนะ อันเนี้ยถ้าอันเนี้ยดีมาก เนี่ย ชอบ ก็ตรงนี้ก็ไม่ได้เขียนอะไร ก็เขียนแค่ว่า ครัว ก็แล้วก็เป็นชื่อของกระทะเนาะ แค่นั้นเอง แต่ดียอมรับว่าดีมากใช้ทำกับข้าวได้หลายอย่าง เหมือนทั้งผัดทั้งทอดได้เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็พามาดูเครื่องครัวตรงนี้เนาะ มีอะไรบ้างตรงนี้ นี่ มีหลากหลายอย่างเนาะ อันนี้ก็เป็นที่จับความร้อนเนาะ อันนี้ก็ชีสค่ะสำหรับชีสเนาะ อันนี้ก็เป็นชีสค่ะ อันนี้ไปขูดมะละกอไม่ได้นะคะ ฝอยค่ะ เป็นชีสค่ะสำหรับชีสอย่างเดียวนะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ